คิดมาอุราช้ำหนัก ผัวรักไม่เคยส่งเงิน
ไม่ค่อยได้เห็นใครร้องเพลงของหนูแดงแบบ เงาเสียงของหนูแดงเยอะนะ ไม่ได้บอกว่าตัวเองเสียงแปลกเสียงประหลาดนะ แต่ว่าน้อยๆอ่ะน้อยคนที่จะแบบเพื่อจะมามีเงาเสียงให้หนูร้องก็มีรายการกิ๊กดู๋นี่แหละ มาร้องเพลงหนูอะไรเงี้ย
คือมัน เงาเสียงพิมพาพรศักดิ์จะร้องยากพิมพาก็เป็นเสียงเด็กๆเสียงไร้เดียงสาไป
เพราะปกติแล้วถ้าเกิดเราไปเปรียบเทียบในช่วงมันจะเหมือนกับเสียงเรามันจะมีแบบสองช่วงเลยสองช่วงอย่างเงี้ยค่ะช่วงเด็กอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะมาช่วงที่เราโตช่วงที่เข้าสู่วงการเพลงเนี่ยคือเสียงเรายังเหมือนเสียงเด็กอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
คิดมาอุราช้ำหนัก ผัวรักไม่เคยส่งเงิน
สวัสดีค่ะสาวแย้ เจติยาค่ะเจ้าของผลงานเพลงสาวเลยยังรอค่ะ อย่าแปลกใจด้วยค่ะที่ เห็นสาวแย้มาอยู่ตรงนี้นะคะเพราะมื้อนี้ตั้งใจมาเป็นเงาเสียงของพี่พิมพาพรศิริค่ะตั้งใจมาเซอร์ไพรส์พี่สาวค่ะ อยากมารายการกิ๊กดู๋มากเพราะว่ารายการนี้สนุก คิดถึงตอนนั้นที่มาเป็นต้นเสียงนะคะ
รู้ข่าวปวดร้าวเหลือเกินเมื่อรู้ว่าเงินในบ้านเมีย
สำหรับเพลงนะคะของพี่พิมพาพรศิริสาวแย้ชอบทุกเพลงค่ะมีเสน่ห์ก็คือเสียงพี่เขาเป็นเอกลักษณ์ของพี่เขาโดยที่หาคนที่จะ มาเรียนเสียงของพี่เขายากมากค่ะเป็นแหบแต่แบบ แหบเสน่ห์อะค่ะยากนะ <laughs> ยากหนูรู้ว่ามันยาก เงาเสียงของพี่พิมพาคิดมาราช้ำหนัก บางทีก็ลองฝึกอะลองฝึกว่าจะให้มันบีบออกมาเป็นเสียงพี่เขาแบบนี้นะหางหนูคิดว่ามีอยู่
พ่อแม่น้องห้องไล่เมียนี้สั่งลูกเคยอาปีไล่นี้สุแลงสาว
ไม่คิดว่าน้องจะมาเนาะแล้วก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ด้วยตื่นเต้นที่แบบยังมีน้องๆที่อัดแผ่นแล้วอะไรเงี้ยค่ะมาร่วมสนุกสนานด้วยน้องเขาเป็นคนเสียงดีอยู่แล้วมีพลังเสียงอยู่แล้วนะในส่วนนั้นแล้วก็ ดีใจที่เขามาร้องเพลงเราด้วย
พี่เขาชัวเนื่องผัวไม่กลับมาคอยตั้งตาไม่เห็นผัวมาหาตน
วันนี้นะคะสาวแย้นะคะไม่ได้มาลมพัดตึ้งนะคะแต่วันนี้จะมาเป็นเงาเสียงของพี่สาวนะคะพี่พิมพาพรศิริพี่หนูแดงนะคะจะเหมือนไม่เหมือนนะคะอยากให้แฟนๆไปชมด้านหน้าเวทีละกันนะคะอาจจะมีความเป็นตัวของตัวเอง เป็นแบบลมพัดตึ้ง <laughs> มาผสมผสานบ้างก็ ฝากแฟนๆเป็นกำลังใจด้วยละกันนะคะ
คิดมาอุราช้ำหนัก ผัวรักไม่เคยส่งเงิน
สวัสดีค่ะ ซื้อพรค่ะ ก่อนการคำพ่วงค่ะ มาจากจังหวัดยโสธรค่ะ เป็นแชมป์เก่าของพี่หนูแดงค่ะ ในเงาเสียงพิมพาพรศิริรายการกิ๊กดู๋สงครามเพลงค่ะ ปี 59 นะคะ หลังจากที่ได้แชมป์ไปก็ชีวิตก็เปลี่ยนขึ้น จากที่มีงานอยู่แล้วก็มีคนรู้จักมากๆยิ่งขึ้นนะคะ โดยเฉพาะงานเย็บผ้านะคะที่เคยเย็บไว้นะคะ ลูกค้าเยอะมากค่ะ บางคนเขาบ่เคยเห็นหน้าเขาก็อยากมาเบิงอ๋อนี่ตีเงาเสียงพิมพาพรศิริก็อยากเห็นหน้า
พ่อแม่ผัวรักเต็มที่เพราะเงินจากพี่ที่ซาอุดิอาระเบีย
สำหรับแชมป์เก่าไม่ต้องพูดถึงก็ไม่ต้องพูดถึงเลยเนาะ <laughs> ไม่ใช่แชมป์เก่าก็คือเขามีความแบบมาตรฐานในการร้องเนาะมีอารมณ์เพลงมีความสุขในการร้องแล้วก็เขาก็มีเสียงมีโทนเสียงเป็นของเขาอะไม่ได้ดัดไม่ได้อะไรมันมาจากตัวเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่งมาให้ใช้กันนัวเนีย ส่วนลูกเมียนั่งเลียน้ำตา
สาวเย่ดังเนาะเขาเจ้าดัง <laughs> ย่าน <laughs> แต่ว่านับเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะได้มาคู่กับสาวแย้นะคะ จะเอาอะไรไปแข่งกับสาวแย้วันนี้นะคะก็บ่มีหยังค่ะ ความสวยกับสู่เพิ่นบ่ได้นะคะ แต่ว่าขอเอาเสียงกันแล้วกันนะคะ ก็ขอฝากลูกค้ากาแฟโบราณ ลูกค้าเย็บผ้ารับป้ารับแก้นะคะ ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ พรก่อนการข้ามพ่วงนะคะ ให้ได้เป็นแชมป์อีกสักสมัยหนึ่งก็แล้วกันนะคะ
แล้วท้อแทบสิบ่ยังเหลือนี่คือหัวอกเมีย แม่นบ่มี ไผหู